Roblox แพลตฟอร์มสร้างเกมที่เต็มไปด้วยผู้พัฒนา น้อยใหญ่ได้แชร์ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์แบบไร้ที่สิ้นสุด เฉพาะปี สองพันสิบ กับ สองพันยี่สิบอะนะไอ้เหี้ยเอ้ยเพราะตั้งแต่ map แนว One Piece มันเริ่มบูมขึ้นมาในแบบอนิเมะต่างๆ ก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด ความคิดสร้างสรรค์ของ Roblox มันก็ดิ่งน้อยลงไปทุกวันทุกวันจนเหลือเท่า ไม่พูดแล้วกัน และยิ่ง map ที่ออกมาหลังๆนี้ ถ้าไม่มีคำว่าอนิเมะหรือออฟไลน์คือแม่งไม่ได้ มันเป็นธรรมเนียมไปละมันต้องแบบเฮียกูต้องใส่คำว่าออฟไลน์หรือแบบปกกูต้องมีคำว่าออฟไลน์ไม่งั้นแม่งเด็กไม่เล่นเนี่ยแต่แน่นอนถ้ามี map ไม่ดีก็ต้องมี map ดีๆ ที่สามารถปรับตัวได้และไม่ล้มหายตายจากไปเหมือน map อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Creature of Sonaria Tower Defense Simulator Welcome to Bloxburg กูไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ Fishing Simulator สำรวย World Bee Swarm Simulator เมื่อไหร่มันจะตายวะ Theme Park Tycoon และแน่นอน สาม map สุดท้ายที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ศตวรรษแม่งก็ไม่ยอมตายจริงๆนั่นคือ Natural Disaster Murder Mystery สอง Kaiju Para และถ้าถามว่าทำไมไม่มี Block Piece เอ้ย พูดผิดพูดผิด Blox Fruits สั้นๆนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ คุณคิดจริงๆเหรอว่าผมจะไม่รู้ว่า Blox Fruits มันเป็น map ที่ดี แต่ไม่ว่าจะยังไง มันก็คือ map ก๊อปอนิเมะวันพีซวันยังค่ำไปอยู่ใน list เกมที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ซะ มึงไม่มีทางมีความคิดสร้างสรรค์แน่นอน ในตายตากู และตีนความกลับไปในคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงไอ้ map map หนึ่งส่วนเกมต่อไปที่ผมจะเล่นก็คิดว่าน่าจะเป็น Roblox นะ เพราะผมจะไปเริ่มการผจญภัยใหม่ที่ map Deep Woken เพราะเด็ก TikTok บอกว่าเกมนี้
In a Roblox game
ยากกว่าเกม Souls ทุกเกมผมเลยอยากชิมดูมาถึงจุดนี้นะหลังจากทำคลิปเสร็จ
is harder than Elden Ring and Dark Souls combined, right?
ผมก็ได้เกมนี้มาในราคา สี่ร้อย Robux แพงกว่าพี่เบกอีก เพราะพี่เบกราคาแค่หนึ่ง Robux หรือตีเป็นเงินไทยราวๆสองร้อย บาท อืม ไม่ใช่พี่เบกนะ แม่ map Roblox สองร้อย บาท map ที่ถูกเปรียบเปรยว่ายากกว่าเกม Souls ทุกเกมที่กูเล่นมา อืม กูขอชิมสิ อย่าทำให้กูผิดหวังล่ะ Deep Woken และแน่นอนตาม step เดิม ผมไม่ได้มารีวิวเกม หน้ากูมันคนรีวิวเกมได้อะกูยังไม่รู้เลยว่ากราฟิกมันแปลว่าอะไร ขนาดเนื้อเรื่อง Deep Woken กูยังไม่รู้อะไรเลย คือแบบกดเข้าไปไม่รู้เหี้ยอะไร Smooth Brain เหี้ย you know และผมก็เปิดมาด้วยเผ่าคาปรา เผ่าอะไรไม่รู้แหละ รู้แค่เดียวคือมันเป็นเผ่าที่หายาก เป็นอันดับต้นๆของเกม แต่ใครสนวะ เพราะสิ่งที่ผมต้องการจริงๆ มันนั่นก็คือไทรซิตและก็คีรอน และก็ฟิลินอร์นี่โอตาโตะไม่ใช่เพราะ stat หรือความสามารถ แต่เป็นเพราะหน้าตาครับ หูมันน่ารักดี คุณดูเฟเลนอร์สิ นี่หูนะ แต่กับอีสองเผ่านี่กูไม่รู้เลยแม่งเป็นหูหรือเปล่า แล้วเผื่อมีใครสงสัยว่าผมใช่ไหม มึงเป็น furry แมนบอแมนเป็นหยังข่อยสิเป็นอีหยังกับเรื่องของข่อยแม่เคลียร์นะ หลังจากสร้างตัวละครเสร็จผมก็เข้าไปในเกม ไหนมาดูสิ แกเออ แอล จี บี ที ขอแบบชื่อเท่ๆ การบันดาลให้ตื่นจากห้วงมหัน มหันพอันลึกล้ำ มะ มหัน มะ มะ เออ นั่นแหละ ฉันคาดหวังกับแกมากเลยนะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ จงขึ้นไปอยู่จุดนั้นให้ได้ จุดที่ฉันพูดว่าแกคือ map ที่ดีที่สุดใน Roblox ไปกันเลย หลังจากที่ผมเข้าไปในเกมผ่าน tutorial อย่าข้าม tutorial นะ ผมเตือนนะ เกิดเมืองแรกครับกับคู่หูตัวผู้ของผม ไคโคล่า ส่วนผมอัลเบียนเซโล รอบนี้กูเป็นตัวเมียละ ทั้งชีวิตกูสร้างแต่ตัวละครชายให้กูสร้างตัวละครหญิงบ้างเถอะ เดินทางวนไปวนมาใน map แรกครับ เพราะพวกกูอีโก้ครับไม่เปิด YouTube เป็นไงล่ะ สองชั่วโมง เดินวนอยู่แค่ map แรกเนี่ย โอ้โห progression เต็มสิบเนี่ยความน่าเบื่อเต็มล้าน และแน่นอนผมเริ่มด้วยมีดสั้น เพราะผมเชื่อว่าเกมนี้ต้องมีเรเปียให้ผมใช้อย่างแน่นอน และมันก็ไม่ทำให้กูผิดหวังจริงๆขอบคุณ และผมก็พยายามสร้างเรือออกทะเลไปฟาร์มกับไอ้ไข่ แต่สิ่งที่กูโดนก็คือ Atomic Brave ที่มาจากไหนไม่รู้จนกูไม่เหลือซากไอ้เหี้ยขอบคุณครับเกม กูยังไม่ทันออกจากเกาะแรกเลยกูโดนละ take สองรอบนี้ผมออกจากเกาะ เริ่มต้นแล่นเรือไปทางเกาะแรกผ่านพญานาคไปแล้ว ไปจนถึงฝั่ง ผมลงเดินคู่หนึ่ง แล้วก็โดนโจรกลุ่มหนึ่งแดก คือแบบหลักการฟาร์มเกมนี้ก็คือ เอาที่ผมเข้าใจก็คือตีมอนให้ตายๆไป ถ้าเป็นพวก monster ก็จะตายไปเลย แต่ถ้าเป็นโจรก็คือประเภทที่ต้องกดปิดฉากเอาก็นะ กดปิดฉากปุ๊บปุ๊บมันก็จะตาย แล้วก็จะมีแสงสีขาววาบขึ้นมา ถ้าไม่มีก็คือเวลมึงยังไม่ได้ คิดว่านะ ก็พยายามอัพ stat ที่ตัวเองต้องการซะ ให้ปันไปตรงสาย โอเค ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นอาวุธเบา เพราะว่า อืม นั่นแหละ กูชอบคล่องแคล่ว กูดูกูเล่น Elden Ring ดิ Fun fact ครับ กูคาดหวังว่าเกมนี้มันจะยากเหมือนเกม Souls ที่แบบตอกตอกมันพูดไว้ แต่สิ่งที่ผมมองว่ายากจริงๆมีไม่กี่อย่างก็คือ ถ้าเผลอตายสองครั้งคือตัวแตกครับ ของหายหมดตัว แต่ในธนาคารยังอยู่นะจ๊ะ โดนึกว่าใจเกม ส่วนมอนนะครับ ก็พวกโจรเนี่ย กูให้ความยากระดับหัวหน้าทหารก็อดดิกที่หน้าแบบ หน้าตาแม่งเป็นถือหอกกับโล่อะคือกูให้ความยากแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเป็นไอ้โจรถือมีดนี่คือกวนตีนขึ้นมานิดนึง ก็จะกลายเป็นความยากระดับไอ้ทหารวายุที่ถือดาบโล่นะครับ โอ้โห ก็ดูไม่ยากเหมือนกัน คือในตอนนี้มอนที่ยากจริงๆ ผมยังไปไม่ถึงนะ คงอคติเยอะไม่ได้ แต่ผมขอคารวะ map นี้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นศัตรูระดับที่เหนือขึ้นไปกว่าโจรเนี่ย คือตึงๆทั้งนั้นเลยนะ มันบล็อก parry เดินถอยหลัง พุ่งตัว combo กูกาอากาศ ผมถือว่าบอทเกมนี้แม่งโหด เกินคาดมาตรฐาน map Roblox มาก หลายๆเกมเลย สิ่งที่ผมการันตีได้เลยคือ map นี้คักครับ คักมากๆ ระบบต่อสู้จะเน้นการ parry ซึ่งเป็นระบบที่ควายมากๆในเกม Roblox เพราะถ้าใครเล่น Roblox จะรู้ว่า ping กับ Roblox คือคู่ชีวิตกัน และเกมนี้มีเซิร์ฟสิงคโปร์ให้เลือกครับ แต่การ parry บางช็อตของเซิร์ฟก็เอ๋อไปเลยเพราะว่ามึงก็รู้ว่า Roblox อะเดี๋ยวแม่งเดี๋ยว ping เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวอะไร ความผิดที่เกมไหมกูไม่รู้ รู้แค่อย่างเดียวคือมัน ping แต่คุณสามารถกด parry ค้างเพื่อกันได้นะ อืมกำดีกำดี และก็ระบบ craft ของครับ เกมนี้ต้อง craft นะครับ เพื่อการอยู่รอด อ้อลืมบอกไปเกมนี้ไม่ใช่แค่เกมเก็บเวลครับ ช่วงแรกๆนี่แม่งเกมเอาชีวิตรอดเลย คุณได้รับประสบการณ์ผจญภัยของแท้แน่นอน เพราะคุณหิวกินของแสลงมึงฮากแตก คุณต้องปรุงอาหารอย่างปราณีตขึ้นมาเอง ด้วยการเอาเห็ดเล็ก เห็ดใหญ่ วางลงไปในช่อง craft ตอนที่นั่ง bonfire คุณจะได้ซุปเห็ดแสนอร่อยมา เป็นไง ปราณีต โอ้และระบบกิลด์ของเกมนี้นะครับ ผมบอกเลย สุดยอด ผมได้ออกเดินทางไปกับไอ้ไข่จนผมได้เจอกับคนบ้านเดียวกัน เขาถือดาบยักษ์หล่อเท่เดินมาทักทายผม ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือคนบ้านเดียวกันทั้งที่แม่งก็ขึ้นอยู่ขวาบนว่าแม่งคือกิลด์คำสาบานแห่งบัตรบอลเขาสอนพวกเราหลายอย่างทั้งต่อสู้ทั้งการเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับ faction ต่างๆ การอยู่รอด การส่ง artifact กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้นี่มันคือ artifact เนี่ยกูนึกว่าลูกแก้วโง่ๆที่แม่งไว้แช่เชิญบอสเนี่ยด้วยการเอาก้อนม่วงๆแปลกๆไปส่งที่ธนาคาร และจากเด็กใหม่คุณจะกลายเป็นเด็กใหม่ plus ทันที fun fact อีกครั้งครับ ตอนที่เขาสอนผมสร้างกิลด์ผมได้ตั้งชื่อกิลด์เป็น Elden Ring Lover นั่นทำให้ผมและลูกพี่ผมภูมิใจมาก ดูดิเขาภูมิใจมาก ดูจาก footage ได้เลย อ่ะ ครับ
อะไร
เราตั้งชื่อ Elden Ring แล้วพี่คนนี้เขาเป็นสมาชิกกิลด์บัตรบอล
โอ้ยชื่อกินที่ดี
และหลังจากนั้นผมก็ได้เจอแกอีกครั้งในหลาย ๆ เซิร์ฟ เป็นความรู้สึกที่ดีมาก และล่าสุดก่อนมาทำคลิป และผมก็ได้เจอพวกเขาอีกรอบ รอบนี้แม่งมาเป็นโก๊กเลย แม่งมาเกือบทั้งกิลด์อะเผลอๆแม่งทั้งกิลด์แล้ว ตอนนั้นล่าพญานาคราชอยู่ หลังจากพิชิตเจ้าทะเลได้ ผมก็ไปแล่นเรือไปเรื่อยๆ ไปเจอกับพวกแก๊งเขา ทั้งแก๊งผมยืนอย่างองอาจ ตะโกนอย่างภาคภูมิใจว่าเรารัก FromSoftware เรารักมิยาสกิ เราเลยคุยกันถูกคอ แต่ตอนแรกกูเกรงๆอยู่นะ นึกว่าแม่งจะกระโดดมาแดกกูละ ผมได้เล่าเรื่องพี่ดาบยักษ์ให้พวกเขาฟัง เราได้ได้แลกเบอร์กันตรงนั้น สุดยอดมาก และเราก็ป่าวประกาศว่าเป็นพันธมิตรกันอย่างเป็นทางการและบนเรือลำนั้น ฉะนั้นถ้าคุณเล่นแล้วเจอพวกเขาก็อย่าลืมทักทายด้วย และบอกว่ามาจากผมนี่แหละ มาพูดข้อเสียสองข้อของเกมนี้กันหนึ่งครับบั๊กเยอะครับ ผมเล่นมาแทบไม่เคยเจอบั๊กเลยนะ แต่แบบแต่พอรุ่นพี่กูเซโลสกิสปริกิตี้เข้ามากูเจอบั๊กกระจายแล้วครับอาทิเช่น มอนจมดินโกเลมจะฆ่าพี่กูแต่กูตีทัน พี่กูเลยลอยอยู่กลางอากาศแกเป็นโกโจซาโตรุแต่แกก็ติดบั๊กบ่อยมากๆ กูไม่รู้แบบเฮียนี่เป็นอะไรกับแกแม่งแบบติดบล็อกติดบั๊กโอ้ยกูติดบั๊กโอ้โอ้ตกแบบตายโอ้ปลิวขึ้นฟ้าตกลงมาตายโอ้และมาถึงข้อที่สองครับ มาถึงจุดที่เป็นข้อเสียที่โคตรจะใหญ่ของเกมนี้สำหรับผม นั่นก็คือเกมนี้มันไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เลยครับแม้แต่นิดเดียวเกมนี้เป็นสังคมที่เป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กครับทุกๆคนที่เดินผ่านมาในการเดินทางของคุณหรือพวกคุณมีสิทธิ์จะเข้ามาโจมตีคุณ และฆ่าคุณอย่างไร้ความปราณีและปราศจากความเห็นใจ แม้แต่พวกคุณบัตรบอลผมก็ไม่ขอรับประกันว่าถ้าเขาเจอพวกคุณจะเป็นมิตรกับใครบ้างนะ ซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่หลายประการ อย่างเช่น หนึ่ง มึงเป็นผู้เล่นใหม่ มันอยากฆ่ามึง เพราะมันไม่สามารถสู้คนอื่นได้ มันเลยมาลงกับมึง มันเป็นพวก loser ครับ มันไม่มีใครเอาสามครับทำไปเพราะอยาก พี วี พี แต่เสือกไม่ทำท่าแม่งตีเลยเปิดแบบส่วนมากพวกนี้จะเอาแค่ตีคุณน็อกอะแล้วก็จะเดินผ่านไปแบบหล่อๆไอสัตว์สี่พวก พี เค หาได้ทั่วไปในเกมประเภทนี้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำของมา พี เค โดยเฉพาะ มันออกแบบมาเพื่อฆ่าคุณ คุณจะไม่มีทางสู้มันได้ เพราะมึงยังทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลย แล้วผมจะบอก red flag นะครับว่าพวกนี้มันจะมาแบบอีท่าไหนกัน คือพวกเนี้ยมันจะดูเก่งกว่ามึงแน่ๆ และพวกแม่งจะทำตัวเป็นแมวมองครับ คอยแอบติดตามมึงโดยที่มึงแทบไม่รู้ตัวเลยเพราะแม่งหายตัวอยู่ หรือไม่ก็หลบอยู่มุม map เดินตามมึงฉวยจังหวะฆ่ามึง หรือไม่ก็แบบง่ายๆเลยคือ แม่งเดินเข้ามาดึมๆมากระทืบมึงตรงๆเลย ไม่พูดไม่จาไม่เหี้ยอะไรทั้งนั้น ฉะนั้นวิธีอยู่รอดจากเกมนี้ก็คือ อย่าไว้ใจใคร ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ผมได้เจอกับสตรีนางหนึ่งมาทักผม บอก เอ้ย เข้ากิวใช่ไหม อู้หูตอนเล่นนะมันไม่มีอู้หู ผมเลยกรอกตาไปมองที่ชื่อกิวครับ ชื่อกิวมันเป็นแบบชื่อกิวอนิเมะ และพวกผมแบบจะทำกิวเป็นของตัวเองไงตอนนั้นก็เลยแบบปฏิเสธนางไปโอ้นางก็ตามมาตื้อสไตล์ตัวละครอนิเมะขี้ตื้อที่มีทุกการประจนภัยครับโอ้โหเป็นสีสันที่ดีมาก จนกระทั่ง ในขณะที่ผมกับใครกำลังตีโจรอยู่ไอ้ใครก็ล้มลง แม่นางก็เลยเดินมากูนึกว่าจะเข้ามาช่วยครับไอสัตว์เดินมาจะปาดคอไอ้ใคร ผมเลยรีบวิ่งเข้าไปรีบพุ่งจุกจุกจุก หยุดมันไว้ แต่ทันใดนั้นผมก็โดนหมัดตะปูสิบดอกรวด อัดเข้าหน้าแน่นิ่ง มันได้ฆ่าพวกผมทั้งคู่แบบไร้ความปราณี ผมไม่รู้หรอกว่าในสมองมันคิดอะไรอยู่ตอนนั้น แต่คงจะแค้นพวกกูที่พวกกูไปปฏิเสธการเข้ากิลด์พวกมันแหละ แต่กูไม่สนครับ ผมขึ้นบัญชีดำมันไว้แล้ว คน คนกิลด์นี้มันเชื่อใจไม่ได้ครับ โดยเฉพาะพวกกูดูอนิเมะกูก็ดูอนิเมะเหมือนกัน ผมตื่นขึ้นมาในโลกหลังความตายครับ map ค่อนข้างสวยเลย กูไม่น่าเชื่อเด็ก TikTok เลยแม่ง ไซโคกูบอกเกมนี้แม่งกาก map ที่แม่ง world design โอ้ยแม่งไม่ดี map นี้ครับมี world design ที่ดูเป็นเอกลักษณ์มาก ผมไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมหรอกนะว่าเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากอะไรบ้าง แต่แบบกูที่อยากเล่นเกมอะ you know ผมวิ่งเข้าไปในใจกลางเมืองครับ ขึ้นลิฟต์ขึ้นไป แต่ขึ้นไม่เป็นเนี่ยก็เลยต้องพึ่งตั๋วบุญคนอื่นขึ้นไปเพราะกูไม่รู้ว่ามันต้องจ่ายเงินในการขึ้น ผมรอคิวขึ้นลิฟต์อีกลิฟต์หนึ่งครับ ใจกลางห้องโถง ผมได้เจอเสียงคุณจิตดีกับคุณพุทธอภิวัน คุยกันว่าให้รีบส่งบททดสอบไป สุดท้ายแม่งก็ตายอยู่ดี หลังจากสิ้นสุดบทสนทนาก็ได้มีทหารร่างกายใหญ่โตใส่ชุดเกราะหนา สีนิล กับขวานขนาดยักษ์เดินตรงมาทางผมหมุนตัวเป็นลูกข่าง ผมในตอนนั้น ที่มี playtime ไปถึงสองชั่วโมงได้ทำการ parry เป้ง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  เหลือเหี้ยอะไรครับกูตาย ผมตื่นขึ้นมาในมิติแห่งความตายชั้นที่สาม สถานที่ที่ทุกคนคงไม่อยากไปถึงจุดนี้ในการเดินทาง ผมเดินไปตามทางได้เจอกับตัวผมเองยืนอยู่ตรงหน้า ตัวผมได้พูดขึ้น อ่า งั้นนี่ก็คงเป็นจุดจบของเราสองคนสินะ ผมก็เลยถามกลับไปว่าเธอเป็นใคร ฉันก็คือเธอ เราทั้งคู่ตายแล้ว ผมเลยถามกลับไปอีกครั้ง มันไม่มีสักทางเลยเหรอที่เราจะกลับไป นี่ฟังฉันนะ เราทั้งคู่ตายแล้ว เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ตอนนี้ไม่มีทางหวนกลับแล้ว เธอลองไปเดินคิดทบทวนสักครู่แล้วกลับมาหาฉัน และเราก็จะ เธอรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร ผมเดินไปมาสับสนไม่มีทางไหนเลยที่จะกลับไปจริงเหรอ จนผมยอมรับโชคชะตาของตัวเอง อ่า พร้อมหรือยังล่ะ อืม น้ำตาผมไหลด้วยความปลื้มปิติ แปลกครับมันไหลจริง ผมคาดหวังกับเกมนี้ไว้มาก และมันให้ผมเยอะกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก ผมคาดหวังรสชาติของการผจญภัย ฝ่ามรสุมไปด้วยกันกับเหล่าสหาย ได้พบเจอกับมิตรภาพระหว่างการเดินทาง สังคมที่ทำให้ผมหมดหวัง และก็ไม่หมดหวังในเวลาเดียวกัน ถึงจะเป็นส่วนน้อย แต่ผมก็ขอยืนยันได้เลยว่าคนในเกมนี้ไม่ได้ชั่วไปซะหมด ขอบคุณครับ Deep Woken สิบเต็มสิบครับ นั่นคือจุดสิ้นสุดของ Albion Zero ครับ เพราะว่าหลังจากตายคำว่า Albion แม่งหายไปไหนไม่รู้ Fun fact รอบที่สามครับ footage ตะกี้กับตอนที่ผมตายเพราะอีอนิเมะเป็นคนละตัวกัน ครั้งแรกที่ผมตายในเกมนี้คือกูซนครับ กูเดินไปเจอมอนโหดแทงตาย แต่เรื่องที่ผมเสียน้ำตาให้กับการตายของอัลเบียนนั้น นั่นคือการตายครั้งแรกของผมครับ ผมเสียน้ำตาให้กับเกมนี้ทั้งที่ผมเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำ มันทำให้ผมคิดว่าถ้าวันหนึ่งที่ผมเล่นไปได้ไกลมากๆ แล้วผมต้องเสียตัวละครของผมไปล่ะ โอ้ ผมคงไม่เสียใจเลย ผมมีแต่จะภูมิใจที่ได้ผ่านการผจญภัยมากมายในเกมนี้ ผมคงสนุกมากแน่ๆ เกมนี้ได้ขึ้นหิ้งเป็นหนึ่งในเกม Roblox ในดวงใจกับผมแล้วเรียบร้อยในประเภท Role Playing Game เอ เค เอ อาร์ พี จี ผมได้เข้าถึงรสชาติที่ผมรักอีกครั้ง ผมได้สร้างตัวละครเป็นของตัวเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผม relate ได้ในเกมประเภทนี้ ผมไม่ค่อยชอบตัวละครสำเร็จรูปเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ผมไม่ค่อยอิน และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอิน Sekiro เท่าไหร่ เพราะว่าผมจิ้นจบแค่สามรอบกูพอเลย คือแบบ ก็ ก็ครบทุกฉากจบแล้ว กูไม่รู้จะทำอะไรต่อ นั่นเลยทำให้ผมรักเกมตระกูลโซครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมคือตัวละครตัวนั้นที่กำลังฝ่าวิกฤตตรงหน้าอย่างจริง ผมได้ปั้นหน้าและร่างกายนิสัยของพวกเขาขึ้นมา พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดได้ก็ได้ ผมไม่สนอยู่แล้ว และ Deepwoken ก็ให้ feeling เดียวกันกับเกม Souls ครับ ถึงมันจะไม่ถึงขั้นเกม Souls ที่เอากูไปปล่อยเลยแบบแม่งไม่บอกส้นตีนอะไรเลย แต่ Deep ครับ ใกล้ถึงจุดนั้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ความยากที่ผมให้ ห้า เต็ม สิบ ครับ ไม่ยากแต่ก็ไม่ควรประมาท คอนเทนต์ในเกมนี้ผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ คุ้มค่า สี่ร้อย Robux อย่างแน่นอน ความน่าเบื่อผมให้ สี่ เต็ม สิบ ครับ น่าเบื่อเฉพาะตอนต้องฟาร์มใหม่เลยนะถ้าตาย แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายของเกมนี้ครับ เกมนี้ใช่เกมที่ดีที่สุดใน Roblox หรือเปล่า ผมขอตอบเลยว่า ไม่ครับ แต่เป็นเกมที่อยู่ในเกณฑ์ Triple A ของ Roblox อย่างแน่นอน มันมีหลายสิ่งที่เวสเทเลียควรมี แต่มันดันไม่มีนั่นคือ หนึ่ง เปิด map ได้ สอง เริ่มตัวละครใหม่ได้ตั้งแต่ต้นเรื่อยๆ สาม ไม่มีครับ กูอยากใส่เฉยๆ โอเคครับ เรามาคุยกันท้ายคลิปดีกว่า สวัสดีครับทุกคน ผม APPY ครับ หายไปนานเลยจากคลิปล่าสุด ซึ่งมีหลายสาเหตุที่แบบกูหายไป ก็คือเก็บ footage Deepwoken ครับ หนึ่ง กับ สอง ครับ ผมเพิ่งเข้าเทอมสองครับ เอกสารท่วมหัวเลย และสุดท้ายครับ เครื่องสำรองไฟกูเจ๊งครับ ตอนที่ผมอัดเสียงนี่คือตัดต่อเสาร์อาทิตย์ แต่แบบพอดีตอนนี้เครื่องสำรองไฟมันเจ๊งไง ผมก็เลยต้องสั่งปลั๊กไฟใหม่ไปก่อน ก็ขออภัยที่ทำให้รอนานด้วย สำหรับวันนี้ลาก่อนครับ โอ้โอลืมพูดไปเรื่องหนึ่ง สำหรับใครที่อยาก donate นะครับ ให้ฟังสั้นๆนะครับ ผมชอบเลขสาม ทุกคน ลืมทุกอย่างที่กูพูดไป ตอนนั้นกูยังโง่เขลา ไร้ประสบการณ์ ไร้เดียงสา มันก็แค่ผ้าขาวที่ปราศจากการแปะเปื้อน สังคมเกมนี้มันต่ำตมครับ ผู้เล่นใหม่กำลังถูกฆ่าฟัน แต่ทุกคนกลับบอกว่าอ่อนแอก็แพ้ไป ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมอันเน่าเฟะของเกมนี้ได้ เก็บ สี่ร้อย Robux ของคุณไปแต่งตัวได้เลยครับ ตั้งแต่ไคโคล่าครับ คู่หูที่อยู่ด้วยกันมานาน ฝ่าร้อนฝ่าหนาวมาด้วยกัน ได้แปรเปลี่ยนเป็นข้างขึ้นระดับที่หก ไคงาคุ มันออกจากกิลด์ผมไปครับ เพราะว่ามันอยู่กับพวกกูแล้วมันไม่รอดครับ เพราะกูกากเกินครับ มันเลยไปเลียขาคนอื่น กิลด์ที่ดีกว่า เก่งกว่า เล่นเป็นกว่า มันได้ทอดทิ้ง Elden Ring Lover ไปทั้งๆที่กูกำลังจะเปลี่ยนชื่อกิลด์ ผมไม่ต้องการคำแก้ตัวจากมัน ผมต้องการให้มันเจ็บปวด ผมต้องการให้มันร้องไห้ กูไม่รับคำขอโทษ มึง มึง มันไม่ได้บอกผมด้วยซ้ำ ผมกำลังจะเข้าไปเล่น Deepwoken ก่อนทำคลิป เพราะผมอยากหา footage หรือไม่ก็หาบรรยากาศดีๆ แต่สิ่งที่ผมได้ก็คือ รุ่นพี่ของผมวิ่งตัวขาดขึ้นแบบโกโจมา เลยบอกว่าไอ้อาร์ต เพื่อนมึงหนีไปอยู่กิลด์อื่นแล้ว แล้วกากเกิน ผมใจแตกสลายครับ มิตรแท้คนเดียวที่กูมีมันหักหลังกู เป้าหมายที่จะคอยช่วยเหลือผู้เล่นใหม่ มลายสิ้นเกิดเป็นมลทินที่กูไม่เคยก่อ กัดกินจิตใจไปจนท้อตัดท้อเพียงเพราะทำใครผิดหวัง ผู้ใดทำ โดยสรุปแล้วระบบ พี วี พี ของแบบนี้ มันเป็นโลกที่คอยกัดกินตัวมันเองครับ มันทำให้เหลือแต่คนที่แม่งเก่งมีภูมิต้านทาน คือแม่งแบบ คนที่พูดว่าอ่อนแอก็แพ้ไปในเกมนี้ได้ก็คือคนที่แม่งสุดๆแล้ว แม่งแบบตัวละครมึงต้องสุดอะแล้วก็ต้องมีของในธนาคารเยอะด้วย แต่ผมไม่ขอเหมารวม คนที่พูดงั้นอาจจะเก่งจริงก็ได้ แต่กูก็ไม่นับครับ เพราะว่ายังไงสังคมเกมนี้มันก็เน่าเฟะอยู่ดี ดีโวเคนครับ สองเต็มสิบ และอย่าถามกูว่าทำไมกูไม่ให้เลขศูนย์ กูรักเลขศูนย์ครับ แต่กูเกลียดเลขสองครับ กูเลยให้เลขสอง กูเกลียดเลขคู่ และกูรักเลขคี่ และกูรักเลขสาม โอเคครับ และเนื่องจากผมเป็นทาโกปี้นะครับ แล้วผมไม่สามารถหา footage ดีๆ และเหี้ยๆได้ ฉะนั้นผมจะมาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งนะครับ โอ้ ขอสัมภาษณ์เซโร่สปิกิตี้ครับ คุณเจออะไรมาบ้างครับ หลังจากผ่านมานานแล้วเนี่ย
ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นเอ่อ อาร์ พี จี เอ่อที่แบบมี skill play เยอะนะครับผมเป็นสาย เอฟ พี เอส และเอ่อเคยเล่น อาร์ พี จี มาบ้างหลาย map แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะสามารถ
อืม
parry ได้ทุกเอ่อทุกการโจมตีขนาดนั้น
โอ้ ดูจะเป็นประสบการณ์ที่ย่ำแย่สำหรับผู้เล่นใหม่มากเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วคุณเจอบั๊กอะไรมาบ้างเหรอครับ หลังจากผ่านมานานเนี่ย
ครับอย่างแรกเลยคือมอนตีผมขึ้นไปบนอากาศแล้วผมตกลงมาเลื่อนเหลือหนึ่งจากนั้นก็โดนมันขย้ำครับ
โอ้ น่าเศร้ามากเลยนะครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
แย่ที่ที่แย่แบบเหี้ยๆเลยนะแม่งคือบั๊กเว้ยไอ้เหี้ยกูตี
โอ้
golem กับไอ้ไคโคล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
แม่งโกเอ่อระหว่างที่ตีเนี่ยแม่ง golem แม่งเอ่อซัดกูรัวๆแล้วหลังจากนั้นหลังจากไอ้ไคโตะมันจัดการ golem เสร็จเนี่ยแม่งกูค้างอยู่บนอากาศเว้ยแล้วกูไม่รู้จะทำยังไงด้วยความลนนะแม่งกูรีบกดออกเกมแล้วเข้าใหม่แม่งมันนับว่ากูตายเว้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วเกมเกมเหี้ยเนี่ยมอนแม่งรักหาอะไรกูไม่รู้นักหนาชิบหายคือตอนไปตีไอ้บอสทะเลเนี่ยแม่งเรือมีเป็นสิบลำเขาเปิดก่อนใช่ไหมแล้วพวกกูแม่งไปทีหลังเว้ย แม่งตอนมันมุดน้ำนะแม่งมุดขึ้นมาตรงเรือกูแล้วปกติอะตอนมันมุดขึ้นมาตรงเรือเรือมันจะไม่พังทันทีเว้ยแล้วคนมันจะไม่ตายพวกกูไม่แตกทั้งเรือแตกทั้งคนนี่
โอ้ น่าจะเป็นปัญหาเรื่องเรือนะครับ
ตาย ครับครั้งครั้งที่สองนะครับโดนเหมือนเดิมเลยครับแต่เลือดเลือดไม่พังเรือก็ไม่แตกครับ
โอ้ อันนี้น่าจะเหี้ยนะครับ
และแล้วก็หลายครั้งมากเลยที่ตอนฟาร์มนะ
เฮ้ย
มันเอ่อเกมเนี่ยเวลาฟาร์มเนี่ยมันชอบแพ็กมอนเนี่ยมันรวมกันเว้ยคือมอนมอน wave หนึ่งที่เรากำลังตีอยู่เกิด เสร็จปั๊บเราเรากำลังจะจัดการมันได้มันจะเกิดอีก wave หนึ่งมาลุมมึงแล้วก็ขย้ำมึงแล้วพวกกูก็ตาย
อืม แนะนำให้ไปดูดวงนะครับ
นั่นแหละความเหี้ยของมันไปเราไปประสบการณ์การโดนฆ่าดีกว่า
อ่า มามาเรามาพูดถึงการโดนฆ่ากันนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเกมนี้ อุ๊ย ว่ามา
กู stun อยู่แป๊บนึงกูคิด
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ว่ามา
เออเออมึงมึงต้องเล่ากันมึงต้องเล่าว่าสังคมมันเป็นยังไงก่อนที่สังคมดีมึงได้ยินมาน่ะมึงช่วยเล่าให้กูฟังหน่อย
โอ้เรื่องสังคม โอ้ผมผมเคยเห็นคลิปใน TikTok บอกว่าเกมนี้น่าอยู่มากเลยครับ กูหา footage ไม่เจอแล้วเพราะว่ากูเลื่อนคลิป TikTok สามแสนคลิปต่อวัน ผมเห็นครอบครัวมากมายที่แบบโอ้ ฉันเป็นผู้เล่นใหม่ ฉันเดินมาโอ้ฉันโดนกระทืบ ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์พร้อมที่จะรวมกันกระทืบไอ้คนนั้นครับ เพราะว่ามันบังอาจรังแกผู้เล่นใหม่ ฉันยอมไม่ได้ สิ่งที่กูได้คืออะไรนะครับ ไม่มีใครช่วยกูทั้งนั้น
เพราะสิ่งที่กูเจอเหรอกูแม่งเป็นเวลหนึ่งเสื้อขาดขาดเนี่ยกูเข้าไปฟาร์มไอ้เหี้ยกูพยายามก่อไฟแทบตายตอนฝนตกสิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่งสุดหล่อ taste ดีใช้ธาตุมืดแม่ง wind walk มาหากูพร้อมกับอาวุธเรืองแสงของมันไอ้เหี้ยแทงกูไปสองดอกกูแตกไอ้เหี้ย กูตื่นมาอีกทีโลกหลังความตาย
ยอดมากเลยครับ
นั่นแหละคือการตายครั้งแรกที่กูแม่งโมโหครั้งที่สองแล้วแม่งคือเอออันนี้กูไปกับเพื่อนไคตู่ของกูเนี่ยแม่งคือแม่งตั้งแต่ไอ้ไคตู่มาได้ดาบเรืองแสงของมันมานะแม่งมาไม่พักเลยแม่งแต่ละคนคือดักฆ่าดัก พี เค บางคนแม่งวิ่งมาแบบมันวิ่งมาพร้อมให้เวลาพวกกูกดออกได้แม่งสุดยอดเลยกูรีบกดออกไปทันทีเลยตอนนั้น
โอ้
และครั้งครั้งที่สามนี่เป็นครั้งเอ่อที่หนักหนามากก็คือกูแม่งโดนเอ่อ พี เค ตอนเลเวลหนึ่งเหมือนเดิมเป๊ะเลยถึงจะบอกว่าเป็นการตายครั้งสุดท้ายแต่ แต่ก่อนหน้านั้นคือผมตายมาแบบนับไม่ถ้วน ก็คือการตายจากคนจากมอนจากบั๊ก จากทุกอย่างที่มันจะตายได้ในเกมนี้ผมได้ลองประสบพบเจอมาหมดแล้วและการตายครั้งสุดท้ายนี้ทำให้จิตใจผมได้แตกสลายมากจากเด็กที่อยากจะสัมผัสดีโวเคนการตายครั้งนี้ เป็นการตายครั้งที่ผมเจ็บปวดมากที่สุดเพราะว่ามันเป็นการตายที่เวลผมเยอะที่สุดคือเวลประมาณสิบเจ็ด และผมมีของในตัวค่อนข้างจะถือว่าดีในระดับระดับที่มือใหม่จะดีได้ ผมได้เป็นการทำฟาเอ่อ <laughs> ทำฟาร์ม
<laughs>
โอเค ระหว่างที่ผมได้ไปฟาร์มคนเดียว ครั้งนี้ผมระวังตัวมากเพราะผมได้ตายไปหลายรอบแล้ว การที่ผมระวังตัวในครั้งนี้ผมได้เจอกับ เอ่อคนที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงในมือเขาถือดาบเรืองแสงเป็นธาตุน่าจะธาตุไฟ หรือธาตุอะไรสักอย่างมันเรืองแสงได้น่ากลัวอย่างมาก เขาวิ่งมาด้วยความเร็วผมไม่สามารถกดออกเกมในระยะนั้นได้ผมจึงทำการวิ่งหนี และผมได้เห็นสุดขอบลูกตาของผมว่ามันมีเรือแล่นมาจอดคนในเรือมีอยู่สองคนผมได้ยิ้มและผมคิดว่าครั้งนี้คงไม่ใช่ของกูแน่นอนผมได้วิ่งไปหาพวกเขาด้วยความเร็วสุดเท่าที่ผมจะทำได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พวกเขาได้เมินเฉยต่อผม ทั้งที่ด้านหลังของผมมันมีสุดหล่อที่กำลัง skill ใส่กูรัวๆมาจากด้านหลัง ผมพยายามวิ่งเอาหน้าถูเขาหลายรอบมากเลยครับคุณอาร์ต แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือสายตาอันเยือกเย็นทำเหมือนผมเป็นเอ่อแค่มอนตามไหลทางที่นึกว่าไอ้หมอนั่นกำลังไล่มอนอยู่ผมได้ท้อใจแล้วผมได้วิ่งจุกกับมันไปรอบเกาะนานมากประมาณห้านาทีได้เลยครับน้องอาร์ต
โอ้ยโหดเหี้ยมอำมหิตอัปปีไร้ชี้ชาติ
ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือกูถึกมากแต่กูตีมันไม่เข้าเลยเฮียแล้วกูก็ตายครับ กูตายแบบมอนข้างทางที่กูฆ่าไปตั้งหลายตัว ซึ่งหลังจากที่กูตายกูจึงคิดว่ากูอาจจะโชคร้ายเขาอาจจะคิดว่ากูมากับเพื่อนหรือยังไงเพราะว่ามันก็ เอ่อตอนที่กูอยู่ในจอเขาคือมันกำลังตีหลังกูรัวๆแบบรัวมากๆไอ้เหี้ยกูไม่รู้มันใช้ skill เหี้ยอะไรบ้างเพราะกูไม่ไม่สามารถสวนมาได้แม้แต่ดอกเดียวกูได้แต่กด parry ต้องย้ำนะว่ากูสามารถเอ่อกูเป็นกูเล่นดาบใหญ่เว้ยการที่จะกด parry แล้วตีได้มันยากเหี้ยๆเลยเพราะ
อ๋อ
frame มันเยอะมาก
ปิงก็เช่นกัน
เอ่อ กูจึงคิดว่ากูอาจจะโชคร้ายเขาอาจจะเขาอาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรกูระหว่างที่กูตายนั่นเป็นการตายครั้งแรกของกูทำให้เลือดกูขุ่นกูเลยวิ่งกลับไปดูศพของตัวเอง ปรากฏว่าเขาได้ยืนดูไอ้ไอ้คนที่มันฆ่ากูกำลังไปฆ่าคนอื่นต่ออืมนั่นเป็นความจริงนะน้องอาร์ต
ยืนดู
ใช่และเซิร์ฟที่กูอยู่เป็นเซิร์ฟแบบหลายคนด้วย เพราะว่าครั้งแรกที่กูตายไม่ใช่ครั้งแรกสิหลายครั้งที่กูตายในเซิร์ฟที่คนน้อยๆกูจึงคิดว่ามันคงจะไปหาเซิร์ฟที่คนน้อยเพื่อฆ่าคนสินะกูเลยไปเซิร์ฟที่คนเยอะแม่งไม่ต่างกันเลยเฮีย
อืม
นั่นแหละคือประสบการณ์ที่ทำให้กูเลิกเล่น Deepwoken มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่หนักหนาและเป็นการตายที่ไม่กี่ครั้งสำหรับหลายๆคนนะครับ แต่คงผมบอกไว้เลยว่าผมชอบเล่นเกม grinding ที่ผมอยากเห็น progress ตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ได้อยากตายวนเวียนอยู่กับเวลหนึ่งคุณเข้าใจใช่ไหม
อ่า เข้าใจเข้าใจคนเล่น Elden Ring
ถ้าตามที่เอาที่กูเข้าใจนะอีเทอร์ที่กูไปดูคลิปมานิดหน่อยก็คือ มึงจะสามารถใส่ความยากในการเล่นของมึงเพิ่มเช่นเอ่อทำให้ตัวมึงบางเป็นกระดาษทำให้มอนมันตีแรงขึ้นแบกของได้น้อยหิว ค่าความหิวน้อยลงอะไรอย่างนี้
อ่า
คือเวลามึงตายมันจะทำให้มึงไปเพิ่มแต้มอีเทอร์ของมึงเวลามึงมีแต้มอีเทอร์ตอนที่มึงสร้างตัวใหม่อ่ะมึงจะสามารถเอาแต้มอีเทอร์ไปซื้อไปซื้อทำให้มึงเล่นสะดวกขึ้นเช่นเอ่อการไม่ต้อง execute มอนแบบ
อ๋อ
เจ็บหรือเพิ่ม
feel คล้ายๆนั่นใช่ไหม คล้ายๆแบบ
เออแล้วก็
ตอมบอยอะ
อ่ะฮะแล้วก็ buff อย่างอื่นคือกูยังไม่รู้ buff อย่างอื่นนะเพราะกูไม่ได้ไม่ศึกษามาขนาดนั้น กูรู้แค่พอว่ามันทำอะไรได้แค่นี้ นะฮะครับ
โอเค งั้นก็ อาร์ ไอ พี การ อาร์ ไอ พี การ guiding ของเราได้เลยเพราะว่ากล่องคอมเมนต์ตอนนี้น่าจะเต็มไปด้วยฝูง <laughs> ฝูงดีฟโวเคน
ไอ้เหี้ยพวกกระจอกแอร์ก็แพ้ไป
เอออ่อนแอก็แพ้ไปไงเออกูอ่อนแอกูขอโทษ
ไอ้หนู กลับไปเล่นบอท
แต่กูตายหนึ่งพันรอบใน
เดี๋ยว
Elden Ring แล้วกูไม่บ่นวะ
มึงมึงเลิกอ่านได้ไหม
และสำหรับใครที่จะเข้ามาเยอะๆนะว่าแบบเอ้ย ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไปหาเส้นสายสิในกลุ่ม Deepwoken มีเยอะแยะไม่ ผมมาเล่นเกมนี้ปณิธานผมแน่วแน่ผมต้องการสร้างกิลด์ เล่นไปเรื่อยๆ ผมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร ฉะนั้นผมทำตัวของผมเองและกูก็มีสิทธิ์บ่นด้วยเพราะว่านี่คือประสบการณ์ที่กูได้รับโดยตรงจากเกมนี้ มันคือความจริงทั้งนั้น แต่ถ้าถามว่าผมโทษไอ้คนในเกมนี้ได้ไหม คนที่คอยเข่นฆ่าผู้อื่นโดยไม่มีความลังเลอะไรเลย ผมขอพูดเลยว่าไม่ไม่ทีเดียว เขาอาจจะฆ่าเพราะอยากได้เวลเขาอาจจะฆ่าเพราะอยากทำ quest แต่ว่าสำหรับผมก็คือเกมนี้มันควรมีบทลงโทษสำหรับคนที่ฆ่าผู้เล่นใหม่หน่อย ไม่งั้นเกมของมึงก็จะมีคนเล่นอยู่แค่ สองถึงสามพัน คนต่อวันไปเรื่อยๆตลอดกาล เก็บไว้ให้คิดนะครับ Deepwoken